ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะมาพบกันอีกครั้งในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์เรื่องดาวเสาร์ยกย้ายราศีว่าจะส่งผลกระทบอย่างไร ทีมงานตาณฑวะก็ได้พยากรณ์สำหรับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ
คลิปที่สิบสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลค่ะ สำหรับคนราศีตุลสองปีครึ่งที่ผ่านมา ดาวเสาร์จรเข้าภพพันธุ นับตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ทำให้ชีวิตของคนราศีตุลต้องประสบกับความเหน็ดเหนื่อย มีความทุกข์เกี่ยวกับคนทางบ้าน ต้องเจอแต่เรื่องยากลำบาก ต้องคอยระแวดระวังเรื่องที่อยู่อาศัย มีเรื่องญาติญาติไว้ใจใครไม่ค่อยได้ ต้องใช้ความอดทนและรอบคอบเป็นที่พึ่ง เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายราศีทำให้ความเหนื่อยความทุกข์ในเรื่องเดิมนั้นหมดไป และจะได้เริ่มบทใหม่ตามภพใหม่ที่ดาวเสาร์จรเข้าไปในวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหกนั่นเอง
เมื่อพิจารณาตำแหน่งและทำเนียบของดาว จะเห็นได้ว่าราศีกุมเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์และดาวราหู เมื่อดาวเสาร์จรมาเข้าราศีกุมจะได้ตำแหน่งเกษตรบดี แสดงถึงความมั่นคง
สำหรับคนที่มีลัคนาราศีตุล ดาวเสาร์จรเข้าภพปุตตะ ทำนายว่าลูกหลานบริวารจะนำความทุกข์มาให้ มีความเครียดในเรื่องลูกหลานบริวาร หรือทำนายว่าเราต้องคอยระแวดระวังเรื่องผลที่จะตามมา หรือทำนายได้ว่าเรื่องลูกน้องในช่วงนี้ไว้วางใจใครไม่ค่อยได้ หรือว่าเราใช้งานลูกน้องเนี่ยใช้ยากกว่าแต่ก่อน ใช้ทำอะไรก็ไม่ค่อยยอมไปทำเมื่อดาวเสาร์ได้ทำเนียบดีคือเป็นเกษตร จึงทำนายได้ว่าทุกเรื่องลูกหลานเนี่ยเป็นความทุกข์ก็เพราะว่าเราคิดถึงความมั่นคงของพวกเขาในระยะยาว แต่คนราศีตุลก็อย่าเพิ่งใจเสีย เพราะในรอบนี้ รอบที่ดาวเสาร์จรเข้าภพปุตตะ ดาวเสาร์เนี่ยเดินวิปริตเป็นส่วนใหญ่ ความทุกข์ร้ายกลับกลายเป็นดี แถมยังมีดาวคู่มิตรโยกใส่ ทำให้เกิดเรื่องดีๆยิ่งขึ้นไปอีก เรื่องลูกหลานสิ่งที่จะตามมากลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องดีๆ ถึงแม้ว่าเราจะเครียด แต่ก็คุ้มค่าดีทีเดียว
เมื่อได้ดูตำแหน่งและทำเนียบของดาวกันแล้ว เราก็จะพิจารณาการโคจรของดาวเสาร์ ทีมงานได้สรุปมาเป็นปฏิทินการโคจรของดาวเสาร์ในราศีกุม ก็คือช่วงปี หกหก ถึงปี หกเก้า เพื่อให้เรานั้นดูการโคจรได้ง่ายๆ ตามปฏิทินตารางดังนี้นะครับ จุดสตาร์ทคือจุดที่ดาวเสาร์ยกเข้ามาสู่ราศีกุม แถบสีที่แสดงในปฏิทิน แทนการเดินวิปริตของดาวเสาร์ สีเขียวคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐ สีชมพูคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรพัก สีเหลืองคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรมน ส่วนช่วงที่ไม่มีแถบสีคือช่วงที่ดาวเสาร์โคจรปกติ และจุด The End เนี่ยคือจุดที่ดาวเสาร์ยกออกจากราศีกุมนะครับ จากการโคจรเสริฐของดาวเสาร์ในราศีกุม จะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนมกรากุมภามีนา เมษา หนึ่งถึงสี่ ช่วงต้นๆของทุกปี ตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี หกเก้า เป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐนะครับ
สำหรับชาวราศีตุล ความทุกข์ ความเครียด ความเหนื่อยยาก เรื่องลูกหลานบริวาร หรือความกลุ้มอกกลุ้มใจในเรื่องผลที่จะตามมา ในช่วงต้นปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเก้า เราเป็นทุกข์อยู่ไม่นาน เกิดความเครียดขึ้นแป๊บเดียวก็หาย
จากการโคจรมนของดาวเสาร์ในราศีกุม มันจะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนมิถุนาถึงพฤศจิกา เป็นช่วงกลางถึงปลายปลายของทุกปี ตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี หกแปด
สำหรับชาวราศีตุล ดาวเสาร์มน เราก็ทายกลับเลยว่า เราไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเหนื่อย ในเรื่องลูกหลานบริวาร ไม่ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจในเรื่องผลที่จะตามมา ในช่วงกลางถึงปลายปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกแปด
จากการพิจารณาแพทเทิร์นการเดินพักของดาวเสาร์ในราศีกุม ก็จะเกิดขึ้นปีละสองครั้ง เป็นช่วงสั้นๆ ช่วงละประมาณ สิบห้า วัน ตอนกลางปีและปลายปี ก่อนและหลังช่วงที่เดินมนนั่นเอง
สำหรับชาวราศีตุลทำนายว่าเราจะมีความทุกข์ ความเครียด พบกับความเหนื่อยยาก ในเรื่องลูกหลานบริวารอย่างแรง เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ปีละสองครั้ง ตอนกลางปีและตอนปลายปี ครั้งละ สิบห้า วันเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะรู้สึกดีขึ้น
สำหรับช่วงเวลาที่ไม่มีแถบสี จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินปกติ
คนราศีตุลก็จะมีความทุกข์กังวลในเรื่องผลที่จะตามมา
รวมระยะเวลาที่เหลือประมาณ สิบสอง เดือน ดูปฏิทินกันแล้ว เราก็นำความทุกข์จากดาวเสาร์เนี่ยมาพลอตเป็นกราฟ มาดูอานุภาพความโทษทุกข์ของดาวเสาร์ว่าเป็นอย่างไรกัน ก็มีช่วง happy ช่วงกราฟสีเขียว เป็นช่วงที่เราจะไม่เจอความทุกข์ เพราะว่าดาวเสาร์มน รองลงมาเป็นช่วงสบายๆ ช่วงกราฟสีฟ้า เป็นช่วงที่ความทุกข์เกิดขึ้นแป๊บๆก็หายเพราะดาวเสาร์เสิร์ชอยู่ ต่อมาคือช่วงเครียด ช่วงกราฟสีส้ม ดาวเสาร์เดินปกติ ความทุกข์มาในระดับหนึ่ง และช่วง peak ๆคือช่วงที่กราฟสีแดง เป็นช่วงที่ดาวเสาร์พัก เป็น spike แคบๆนะครับ ก็แบ่งชัดเจน ต้นปี กลางปีถึงปลายปี ช่วงเดือนมิถุนา เดือนตุลา เดือนพฤศจิกา ช่วงนี้เป็นจุดเปลี่ยนในการโคจรของดาวเสาร์นะครับ
ช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาถึง สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก รวมระยะเวลา หนึ่ง เดือน สิบเก้า วัน สำหรับคนราศีตุล เสาราหูจรเข้าภพปัตตนิปุตตะ ก็ทำนายได้ว่า คนรักคู่ครองกับลูกหลานบริวารเนี่ยจะร่วมมือกันทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือทำนายว่าคนรักหรือหุ้นส่วนของเราเนี่ยทำในสิ่งที่จะได้ผลอันยิ่งใหญ่ในอนาคต หรือทำนายว่ามีเรื่องยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับบุตรและสามีหรือภรรยาค่ะ ช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายนถึง สิบหก ตุลา สองห้าหกหก รวมระยะเวลาเกือบ หก เดือน สำหรับคนราศีตุล นรเกณฑ์ฝ่ายมืดจรเข้าภพปัตตนิปุตตะ ทำนายว่าคนรักและลูกหลานร่วมมือกันแล้ว จะมีอิทธิพลหรือโชติช่วงชัชวาลในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือทำนายได้ว่าหุ้นส่วนกับลูกน้องเนี่ยมีอำนาจวาสนาสูง หรือทายว่าสิ่งที่คนรักคนสนิทหรือหุ้นส่วนของเรากระทำเนี่ยจะได้รับผลเป็นที่ยอมรับดีในระดับท้องถิ่น ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกา สองห้าหกหก ระยะเวลาสั้นๆ สิบห้า วัน สำหรับราศีตุล เสาร์พฤหัสเนี่ยจรเข้าภพปัตตนิปุตตะ แล้วก็ทำนายว่าคนรักคนสนิทกับลูกหลานบริวารเนี่ยเขาประสบความยากลำบาก หรือว่าหุ้นส่วนและลูกน้องเนี่ยมีเรื่องที่ต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทน หรือทำนายอีกอย่างว่าคนรักและหุ้นส่วนเนี่ยมีเรื่องยากลำบากที่จะตามมาในภายหลัง ช่วงวันที่ สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสาม สิงหาหกแปด รวมระยะเวลา สาม เดือน สี่ วัน ดาวเสาร์มนข้ามราศี สำหรับคนราศีตุลเนี่ยดาวคู่มฤตยูเสาร์ศูนย์เจ็ดเนี่ยจรเข้าภพมรณะอริ ก็ทำนายว่าอยู่เฉยๆแล้วจะดีเองในแดนไกล ขยายความนิดนึง ถ้าเราไปแดนไกลเนี่ยเราถึงจะสบาย ในช่วงนี้ถ้าเราไปอยู่ไกลบ้านหรือไกลถิ่นที่อยู่ ให้อยู่เฉยๆแล้วจะดีเอง อย่าไปดิ้นรนอะไรมากมาย เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำไปแล้วจึงจะดี ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า รวมระยะเวลา ห้า เดือน ยี่สิบ วัน สำหรับชาวราศีตุล เสาราหูจรร่วมราศีเข้าในภพปุตระ ทำนายได้ว่าจะมีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับลูกหลานบริวาร หรือทำนายว่าลูกน้องของเราเนี่ยทำในเรื่องยิ่งใหญ่อลังการ ไม่ค่อยสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือทำนายอีกอย่างได้ว่าสิ่งที่เราทำจะได้ผลที่ตามมาเนี่ยเป็นความยิ่งใหญ่
นั่นคือคำพยากรณ์สำหรับดาวเสาร์ในราศีกุม สอง ปีเศษ นับจากที่ดาวเสาร์ยกก็พอสังเขปกันเพียงเท่านี้นะครับ ถึงแม้ดาวเสาร์จะเป็นดาวเคราะห์แห่งโทษแห่งทุกข์แต่ก็มีคุณประโยชน์กับเรา เพราะดาวเสาร์เข้ามาในภพใดจะสะท้อนให้เราเห็นความจริง เห็นสัจธรรมในเรื่องนั้น ช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในภาพมายาและสิ่งหลอกลวง ดาวเสาร์มีข้อดีในแง่ของความอดทนและรอบคอบ ทีมงานตาณฑวะก็หวังว่าดาวเสาร์ยกย้ายราศีในครั้งนี้ คงไม่ทำให้แฟนรายการต้องทนทุกข์กันมากจนเกินไป ถ้าเกิดมีความทุกข์ขึ้นมาก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ และได้เรียนรู้และแข็งแกร่งมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ